สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ก็จะเป็นของลาวพัฒนาเนาะค่ะเนาะต่อ ต่องวดให้เลยเนาะค่ะเนาะของดาดาพารวยเข่าแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องขาบาท ให้มาแค่สองหางไปกำให้แล้วเรียบร้อยเป็นสี่หางเข้าเต็มเต็มเข้าตัวเน้นตัวเจาะ กอดข้อกันมา ไม่หลุดแน่นอนเกือบแตกสามตัว เกือบแตกสามตัวลาวออกหกหนึ่งเจ็ดของเพื่อนให้สองหกเจ็ด แต้มเดียวพ่อแม่พี่น้องแต้มเดียวค่ะแต้มเดียว เป็นจังใดใกล้แล้วมื้อนี้ห้ามละสายตาห้ามพลาด จับตามอง จับตามอง แล้วก็ของ แมวน้อยนำโชค แมวน้อยนำโชคกับแม่นสุดๆให้หกหางเน้นให้แค่สามหางเข้าเต็มเต็ม เข้าเต็มเต็มพ่อแม่พี่น้องหกเจ็ดเจ็ดหกเข้าตัวเน้นตัวเจาะแต่เข้าตัวกลับ ผู้ใดเป็นแฟนคลับมาตามตัวตามติดเกือบแตกบนล่างผู้นี้นี่แต้มเดียวคือกันหนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ด อันนี้หกหนึ่งหนึ่งหก มาสาวน้อย สวยทั้งคู่ มาสู่กันมึงดูไผสิขึ้นตำแหน่งไผสิไปไผสิอยู่ของไผสิเดินของไผสิบ่เดินของไผสิย่างอยากฮู้เด้เนาะพ่อแม่พี่น้องว่าบ่ แม่นบ่คือกันกับดารามาดามบ่อยากรู้เด้เนาะ ว่าจังใดแมวน้อยนำโชคกับดาดาพารวยหมู่เจ้าคิดว่าจั่งใดโอ๊ยสร้างกล้าถามเนาะมาดามติ คันคิดว่าสิบ่ย่างไผสิให้เจ้ามา <laughs> แม่นอยู่พ่อแม่พี่น้อง ข่อยก็คาดคะเนไว้ข่อยก็อยากแตกสี่ตัวพุ่นแล้วว่าติเจ้าสิมาเว้าจะมาถามจังใดก็ซั่นข่อยสิกล้าให้มาบ่ว่าติอ้าว เพิ่นกล้าให้มาเฮาก็กล้าจัดตัวพ่อแม่พี่น้องว่าจังใด คันผู้ใดสิจัดกับน้องดาดาพารวย คนสวยในซอยเอาคือบ่ให้เบิ่งของหมู่ล่ะผู้ใดเข้าแม่บ่เบิ่งแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องฮู้กันหมดซุคนอยู่ดอกสรุปให้แล้วเรียบร้อยทุกอย่าง ทุกแนวบ่ต้องเบิ่งดอกประวัติจัดไป เอาดาดาพารวยให้มาวันนี้ รูดลาวพัฒนา ในงวดวันจันทร์ที่สี่เด้อค่ะเด้อสองตัว รูดบนล่างสองกับหนึ่งสองตัวสี่หางกำให้แล้วเรียบร้อย กำให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยหนึ่งสองสองหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์สามตัวหนึ่งหาง ศูนย์สองหนึ่ง สามสี่ตัวหนึ่งหาง หนึ่งศูนย์สองหนึ่งแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของดาดาพารวยเน้นทุกหางแล้วพ่อแม่พี่น้องให้แค่สองหางไปกลับแล้วให้เรียบร้อยเป็นสี่หาง ลงทุนหน่อยได้ทรัพย์หลายผู้ใดหมานน้ำเพิ่นบ่นี่ มีใครหมานไหมแต่ว่ามี เอฟ ซี บางท่านบางคนโทรมาซะแล้วล่ะ มาดามเสียดายไปน้ำดาดาพารวยเนาะให้หน่อยๆพะนะ มื้อนี้ว่าจังใดล่ะคุณยายสิไปนำเพิ่นบ่งวดนี้แคปหน้าจอไปล่ะคันแคปหน้าจอบ่ได้ก็เขียนหรือยังล่ะไปแล้วเด้นี่ รีกลับไปฟังใหม่เด้อ ฟังจากหลายๆรอบพุ่นล่ะ <laughs> ฟังจากหลายๆรอบพุ่นล่ะอาขอบคุณขอบคุณดาดาพารวยคนสวยในซอยที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทั้งช่องเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆแมวน้อยนำโชคเป็นจังใดผู้ใดเขาเนี่ยหึงวดก่อนหน้านั้น แมวน้อยนำโชคเข้าจักงวดแล้วนี่ งวดนี้เพิ่นก็เข้าเด้อตัวเน้นตัวจอเด้อเว้นหนึ่งงวดเนาะหลุดแบบกระจุยมาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเข้าตัวเน้นตัวจอเด้อจับตามองผู้ใดเป็นแฟนคลับของแมวน้อยนำโชคงวดนี้ เน้นให้สี่หาง งวดนี้เน้นให้สี่หาง เอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของแมวน้อยนำโชคให้มารูดลาวพัฒนาในงวดวันจันทร์ที่สี่นะคะลงให้ก่อนสองวัน มื้อนี้เป็นวันเสาร์ สองกับหกสองตัวหกหางสองสามสองสี่สองห้าหกศูนย์หกหนึ่งหกสาม เบิ้ลก็จะโอ้ยสามตัว สี่สองห้าสี่สี่สองห้าเจ็ดหกหนึ่ง แคปหน้าจอแล้วไปต่อเอา ตัวเน้นตัวจอบ่บอกเพื่อนเอาตัวเน้นตัวจอพ่อแม่พี่น้องเน้นไปที่สองสี่สองห้า หกหนึ่งสามหกสามเนาะค่ะเนาะเน้นสี่หางสองสี่สองห้าหกหนึ่งหกสามค่ะตัวเน้นตัวเจาะ แล้วไปต่อเป็นของ มื้อนี้บ่แม่นมีแต่สาวๆเด้ไผให้มาก่อนลงให้ก่อนเนาะค่ะเนาะ ของอสุพรรณของอสุพรรณบ่แม่นเขาอยู่บ่ งวดก่อนหน้านั้นแต่ว่างวดนี้ตัววิ่งตัวรูดกอดข้อกันมาพ่อแม่พี่น้อง ตัววิ่งตัวรูดกอดคอกันมา โอ้งวดก่อนหน้านั้นรูดเนาะ งวดก่อนหน้านั้นจังเข่าวันที่ยี่สิบแปดเข่าเนาะค่ะเนาะ อ่ะเมื่อนี้มาตามตัวตามติด ใครเป็นแฟนคลับจับตามองอสุพรรณกราบขอบคุณขอบคุณอสุพรรณที่ให้ตัวเลขแนวทาง มาว่างทั้งช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆอ่ะใครมาก่อนลงให้ก่อนพ่อแม่พี่น้อง เอาไว้เป็นแนวทางชอบของใครจิ้มของคนนั้นแล้วถ้ารอของใครก็ตามต่อตามติดเนาะค่ะเนาะ เพิ่นยังบ่ทันให้มากก็เลยบ่ได้ลงแต่ว่ารัฐบาลไทยเขาหลายคนคัก เขาหลายคนคักพ่อแม่พี่น้องรอติดตาม รอติดตามเดี๋ยวลงให้เนาะค่ะเดี๋ยวลงให้ อ่ะ ของอสุพรรณ ให้มาลาวพัฒนาในงวดวันจันทร์ที่จะถึงนะคะวันนี้เป็นวันเสาร์ ห้ากับเจ็ดตัววิ่งตัวรูดสองตัวหกหางศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้า สามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดเบิ้ลจะเป็นห้าห้าเจ็ดเจ็ดสามตัวสองหาง ห้าห้าเจ็ดหนึ่งสองห้าสามสี่ตัวหนึ่งหางสองห้าห้าเจ็ดแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของอสุพรรณสองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่สองห้าห้าเจ็ดสามตัวเน้นหมดเลยสี่ตัวเน้นหมดเลยพ่อแม่พี่น้องค่ะ เพราะว่า ให้มาสองหางสามตัวเนาะห้าห้าเจ็ดแล้วก็สองหนึ่งสองห้าแล้วก็สี่ตัวหางเดียวเม็ดเดียวอ่ะแคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของน้องนับเงินคนสวยรวยทรัพย์ น้องนับเงินคนสวยรวยทรัพย์บ่ผ่านเนาะงวดที่ผ่านมา ไปมอไม่เนาะค่ะลาวพัฒนาเมื่อคืนนี้ไม่ผ่านวันนี้เบิ่งประวัติเพิ่นจักหน่อยมื้อใดฮื้อเพิ่นเข้า เพิ่นเข้างวดใดฮื้อเพิ่นเข้าอยู่เด้เนาะพ่อแม่พี่น้องว่าบ่ ตัววิ่งตัวรูดมาให้เบิ่งนิดเดียวพ่อแม่พี่น้องอย่าใจร้อนเด้อค่ะเด้ออะ ไปต่อตามติด น้องนับเงินให้มารูดลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งในงวดวันจันทร์ที่จะถึงนะคะลงให้ก่อนสองวัน ศูนย์กับสามสองตัวสี่หาง ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดรูดที่ศูนย์เน้นที่ศูนย์สองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่ศูนย์หกศูนย์เจ็ดโอ้คือไหบูแท้เนาะ งามพร้อมไหมอ่ะแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องถ้าใครจะตามของ นับเงินคนสวยรวยทรัพย์กับขอบคุณขอบคุณน้องนับเงินคนสวยที่รวยทรัพย์ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทั้งช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆอ่ะต่อไปเป็นของเซียนซุ่ม ของเซียนซุ่มลาวพัฒนาบ่ผ่านพ่อแม่พี่น้อง ลาวพัฒนาไม่ผ่านแต่ว่างวดก่อนวันที่สามสิบของเพิ่นเข้าไปสองเจ็ดเจ็ดสองเด้อ วันที่หนึ่งบ่ผ่านแต่ว่ารัฐบาลไทยแตกสามตัวสองตัวบนล่างผู้ใดพ่อแม่พี่น้อง รัฐบาลไทยรอเด้อค่ะเด้อ รอรัฐบาลไทยของเซียนซุ่ม แตกสามตัวตดสองตัวบนล่าง รอติดตามชม เพราะว่าเดี๋ยวสิลงให้เพิ่นยังบ่ทันให้มาเนาะรัฐบาลไทยแต่ผู้ให้มาแล้วก็หลายคนยังเซียนชนะกับเข้าบนล่างโอ้ยอันเซียนชนะกับสามงวดติดๆสี่งวดแล้วพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวลงให้ค่ะ คลิปต่อไปเนาะเซียนซุ่มให้มารูดลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งในวันจันทร์นะคะ สี่กับสองสองตัวสี่หางสองสี่สองห้าสี่หกสี่ห้าเบิ้ลจะเป็นสี่สี่สองสองสามตัวสามหาง สองสี่ห้าสอง สอง สี่สองห้า สี่สี่ห้า สี่หกสี่สองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่สองสี่สี่ห้าสามตัวเน้นหางเดียวเออเน้นสองหางสองสี่สองสี่สี่สี่ห้าแคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของไทยเว้ากับของของเนี่ยอยู่พ่อแม่พี่น้อง เป็นของออเซรีเนาะค่ะเนาะของออเซรีกะ อากาศขอบคุณขอบคุณที่เซียนซุ่มเนาะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทั้งสองกราบขอบพระคุณหลายๆ ของออเซรีเข้าไปแต่ตัว เลขเด่นเนาะค่ะเนาะหกมาทั้งบนและล่างนะคะ เลขเด่นมาหกมาล่าง ให้ห้าหกออก หกเจ็ดเจ็ดหกเนาะ ใกล้อยู่ได้ล่ะ ให้ห้าเจ็ดออกหกเจ็ด ใกล้อยู่พ่อแม่พี่น้องของเพิ่นก็ใกล้อยู่เฉียดเฉียดมื้อนี้มือใหม่ไปใหม่ มื้อนี้มือใหม่ไปใหม่อเสรีให้มา รัฐบาลลาวลาวพัฒนารูดสามกับเจ็ด สองตัวแปดหาง สามสองสามสี่สามห้า สามแปด สองเจ็ดสองสี่สองห้าสอง โอ้ยสองเจ็ดพะนะเจ็ดสองพ่อแม่พี่น้องโอ้ยอ่านกับเจ็ดสองเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดแปดเบิ้ลจะเป็นสามสามเจ็ดเจ็ดอ่ะเน้นทุกหางพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าเพิ่นบ่เน้นมาให้เนาะ แล้วเพิ่นก็รูดมาแบบนี้อ่ะรูดไปชอบคู่ใดรูดคู่นั้นชอบแบบไหนไปแบบนั้นเนาะ แคปหน้าจอกราบขอบคุณขอบคุณอเสรีที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทั้งสองกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงคลิปนี้ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุข และโชคดีเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะคลิปต่อไปจะเป็นสรุปเจ็ดเซียนดังพ่อแม่พี่น้องสรุปให้ก่อนเลยไม่กักไม่หวงเนาะ เอาไว้เป็นแนวทางคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ